สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่การ
อ่านั่นน่ะสิครับอยู่ที่ไหนกันครับจัง
วันนี้เราอยู่ที่พระราชวังเรียกได้ว่าใจกลางกรุงเลยนะครับ เป็นพระราชวังที่สวยงามแล้วก็วิจิตรมากนั่นคือพระราชวังพญาไทนั่นเอง
โอ้โหนี่คือพระราชวังพญาไทนะครับผมได้อ่านมาว่าพระราชวังเนี่ยแหละพญาไทเนี่ยมีอายุราวๆเกือบร้อยปีได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีอายุราวๆเกือบร้อยปี แต่ว่าทุกวันเนี่ยได้เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนรุ่นใหม่มาศึกษากันครับผม
โอ้โหอะไรมันจะดีกับคนรุ่นใหม่ขนาดนี้ครับจังแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามีภารกิจที่จะมาแสวงหาสถาปัตยกรรมที่สวยงามในพระราชวังแห่งนี้กัน แต่พี่การไม่ต้องห่วงนะครับว่าพระราชวังแห่งนี้มันจะใหญ่เกินไป เพราะว่าเราจะมีเพื่อนๆคอยแนะนำในแต่ละจุดครับผม
โอ้ตอนแรกพี่ก็รู้สึกว่ามันจะใหญ่เกินไปเราจะเดินหมดแต่วันนี้มีเพื่อนๆมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีเพื่อนๆมาครับ งั้นเราตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ ตามผมมา
เฮ้ยกลับมาไปดูอะไรของเขาเนี่ย
อันนี้อะไรครับพี่การ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่รู้สึกว่าเหมือนเหมือนจะเป็น
เออผมว่ามันสวยนะครับพี่
โอ้ยเหมือนแบบข้างในเหมือนเป็นเวทีมีเวทีให้เราทำอะไรสักอย่าง
ใช่อ้าวนัท
อ้าว
อ้าวนะสวัสดี
ค่ะ
ว่า
ครับ
สวัสดีค่ะพี่การสวัสดี
ไง
คือตอนนี้เมื่อกี้พี่เดินมามันเป็นห้องโล่งๆว่างๆไม่รู้แต่ข้างในมันค่อน
จัง ค่ะ
ใช่
ข้างสวยมันคืออะไรครับ
ค่ะตรงนี้นะคะเป็นสถานที่ที่รัชกาลที่หกเนี่ยสร้างไว้ให้พระราชมารดาของท่านเนี่ยค่ะได้ใช้งานได้ตามอัธยาศัยเลยแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนเราเนี่ยสามารถเดินเข้าไปเนี่ยเพื่อที่จะจัดงานโชว์แสดงสินค้าต่างๆจัดงานสังสรรค์ต่างๆได้ค่ะ
อ๋อเวลาอย่างนี้ถ้าเกิดพี่มีสินค้าหรือว่าอะไรเอามาโชว์ได้พวกมีงานแต่งอะไรพวกนี้พี่ก็มาแต่งงานที่นี่ได้ใช่ไหมครับ
งานแต่งต้องงดเว้นไว้ค่ะยังไม่อนุญาตนะคะ
อ๋อ โอเคครับ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากเลยนะครับนัท
ขอบคุณครับนะ
ค่ะ
ครับ สวยนะครับสวยนะครับอาจารย์
สวยสวยนานมาก
พระที่นั่งเทวราชสภาลม เป็นท้องพระโรงเดิมในสมัยสมเด็จพระ ศรีพัชรินทรบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเสด็จมาประทับ ณ วังพญาไทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม พระที่นั่งองค์นี้ตั้งอยู่ทางด้านหน้าของพระที่นั่งไวกูณเทพยสถาน ลักษณะท้องพระโรงได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตยกรรมแบบไบเซนไทน์ มีโดมอยู่ตรงกลาง รับด้วยหลังคาโค้งประทุนสี่ด้าน บนผนังมีจิตรกรรมรูปคนและลายพันธุ์พฤกษา เคยเป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีทางศาสนาในงานพระราชกุศล เช่น งานเฉลิมพระชนมพรรษา วันธรรมดาใช้รับรองแขกส่วนพระองค์ที่มาเข้าเฝ้า บางครั้งเป็นโรงละครหรือโรงภาพยนตร์ แล้วแต่โอกาส
โอ้พี่การครับที่นี่คือที่ไหนนะเนี่ยมีโดมแหลมใหญ่เลยนะครับพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้อย่างเดียวว่ามันยิ่งใหญ่ตะการตามากเหลือเกิน
โอ้แต่ผมมีคนหนึ่งครับที่รู้จักเรื่องนี้อย่างดี
อ้าวรู้มีคนรู้จักแล้วถามพี่ทำไมเล่า
งั้นเราไปถามเบสกันเลยดีกว่าครับ
อ้าวเบส
เบส
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอยากทราบอะไรครับ
อันนี้ที่นี่คือที่ไหนครับก็คือ
อ๋อที่นี่คือ
ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
พระที่นั่งพิมานจักรีนะครับผมซึ่งเป็นพระที่นั่ง ประธานในหมู่ของพระที่นั่ง ทั้งหมดในพระราชวังพญาไทนะครับผมซึ่งจุดเด่นของพระที่นั่งนี้ก็จะเป็นตรงที่ยอดโดมสีแดงข้างบนนะครับผมจะเป็นจะเป็นใช้ชักธงขึ้นลงเวลามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จนะฮะแล้วก็สถาปัตยสถาปัตยกรรมของพระที่นั่งนี้นะฮะก็จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบโรมันเนสผสมกับกอธิกนะครับผมแล้วก็ซึ่งภายในมีความน่าสนใจมากมายเดี๋ยวไปชมข้างในกันก่อนนะฮะ
ไปกันเลยพี่เบสครับตามมาเลยครับ
ใช่ไหมฮะ ครับผม ฮะแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่า
พระที่นั่งพิมานจักรี เป็นพระที่นั่งองค์ประธานของหมู่พระที่นั่ง เป็นอาคารอิฐฉาบปูนสูงสองชั้น ลักษณะสถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างโรมันเนสกับโกธิก มีลักษณะพิเศษ คือ มียอดโดมสูงสำหรับการชักธงมหาราช และมีห้องที่น่าสนใจ เช่น ห้องท้องพระโรงกลาง ห้องบรรทมพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ห้องทรงพระอักษร
ไม่ถามเหรอ
ที่ไหนครับพี่
พระตำหนักเมขลารูจีถามนี่ดิรู้ได้ไงอ้าว
ก็มันเขียนไว้อยู่ว่าเออ
โดนดักอีกแล้ว
ไปหาเพื่อนผมดีกว่าเพื่อนผมรู้จักที่นี่ดีครับโดนัทครับ
ใครใครใคร อ้าวแล้ว Donut อยู่ไหนเนี่ย
ตามผมไปเลยครับ อ้าวโดนัททำอะไรอยู่น่ะ
ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย
จานครับผมล้างจานครับ
อย่าไปเล่นของเขามันนี่มันนี่
มานี่เร็ว
ขอถามหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ประวัติความเป็นมาที่นี่เป็นไงบ้างครับผม
อ๋อเพราะตรงนี้ เป็นชื่อว่าชื่อเต็มๆคือพระเมขลารุจีครับผมเป็นพระตำหนักนะครับ ก็คือได้สร้างเนี่ยเขามันจะมันจะสร้างเป็นเรือนไม้สองชั้นครับผม
อ๋อเรือนไม้สองชั้น
ส่วนหลังคาเนี่ยแล้วมามองมองดูหลังคานะครับ
อ๋อ
หลังคาครับหลังคา
จุดเด่นอยู่ที่หลังคาครับผม
จริงเหรอครับที่นี่จุดเด่นหลังคา
หลังคาที่นี่จะเป็นหลังคาดินเผาครับจะออกสีส้มๆนะครับมาดูรายละเอียดด้านในครับตรงนี้สวยมากครับ
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นประตูหรือบันไดนะครับจะใช้เป็นแนวดูสไตล์ยุโรปครับผม
โอ้โหนี่คือเราได้รับอิทธิพลมาจากยุโรปหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟหรือว่าทรงเพดานนะครับจะได้สไตล์การตกแต่งจากยุโรปกับตะวันตกนะครับ
สวยจริงๆครับ
และด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็น
โอ้ย
ตามมาพี่
จะเป็นติดเขาเรียกว่าคลองพญาไทครับผม
วิววิวสวยมากเลยวิวสวยมาก
ไม่อาจจะด้านหลังด้วยนะครับ
วิวสวยจริงๆ
สวย
ตรงนี้ก็สวยนะครับ
เนี่ยดูบันไดนะครับจะบันไดจะดูเป็น คือยุโรปจะสไตล์ดูจะเล็กๆครับผม
พระตำหนักเมขลารูจี อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของพระที่นั่งพิมานจักรี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างพระตำหนักองค์น้อยขึ้นหนึ่งองค์ที่ริมคลองพญาไทตอนกลาง พระราชทานนามว่า พระตำหนักอุดมวนาภรณ์ ต่อมาเมื่อการก่อสร้างพระราชมณเฑียรสถานอื่นๆในพระราชวังนี้แล้วเสร็จ จึงโปรดเกล้าให้เปลี่ยนนามพระตำหนักแห่งนี้ใหม่เป็นพระตำหนักเมขลารูจี
โหพี่การดูนั่นสิครับ ที่ที่ไหนกันเหรอครับพี่
มีมังกรทั้งหมดสองตัวครับตอนนี้ ก็คือที่นี่เหมือนเป็นเป็นสวนเบาๆเหมือนเหมือนสวนหย่อมย่อยๆนะครับแต่บรรยากาศคล้ายๆแบบ
เออ
อารมณ์
โรมันนะครับ
โรมันนิดๆนะครับต้องต้องอยากอยากรู้ไหมครับว่าที่นี่ที่ไหน
ผมว่าเราไปถามผู้ที่รู้กันเลยดีกว่าครับ
อ่าเรามีผู้ที่รู้มาด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ชื่อว่าคุณแม็ก
คุณแม็กนี่เองแค่คนใกล้ตัว
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม็ก
สวัสดีครับแม็ก
อันนี้คือสวนโรมันนะครับ อ่าเป็นออกแบบเป็นเลขาคณิตนะครับ จะดูดูได้จาก โครงสร้างต่างๆ เห็นไหมครับ
อืมครับ
จะมีแบบ อ่า เน้นแบบ คอริเทียนะครับ มาจากประเทศอิตาลีนะส่วนมาก
ครับ
ผมว่า
แล้วก็มีความโดดเด่นคือ จะไม่มีหลังคาคลุมนะครับ นี่คือจุดเด่นของเขา สร้างเป็นโค้งคลุม บรรยากาศแบบสบายๆนะครับ
ถ้าใส่เสื้อมาแบบบางๆเนี่ยอ้าว
แล้วก็มีนี่นี่ก็เป็นจุดสำคัญนะครับ
นู่นครับนู่นนู่นนู่น
พิการและจางนะนี่ครับ
นู่นครับ
มีมังกร มีสระน้ำขนาดใหญ่
โอ้ย
อันนี้ก็จะมีสวน สามารถเดินเดินชมได้นะครับ
นี่บ้านไหน
ไม่ใช่ครับ
สวนโรมัน เข้าใจว่าเดิมเป็นหนึ่งในสามของพระราชอุทยานในพระราชวังพญาไท สำหรับการพักผ่อนพระราชอิริยาบถ การจัดแต่งภูมิสถาปัตย์เป็นลักษณะแบบเลขาคณิต ประกอบด้วยศาลาในสวนที่ใช้รูปแบบของสถาปัตยกรรมแบบโรมัน
วันนี้ตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวผู้ช่วยไม่อยู่ แต่เดี๋ยว นี่ก็เป็นพระที่นั่งอีกพระที่นั่งหนึ่งแต่เดี๋ยวเรามีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสถานเนี้ยที่เนี้ยมาแนะนำให้ความรู้กันว่าที่นี้คืออะไร อ่ะเชิญคุณกิตเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับพระที่นั่งอุดมวนาภรณ์นะครับ เป็นพระตำหนักที่อยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับ เป็นพระที่นั่งที่มีการออกแบบที่เรียบง่ายนะครับ เป็นการก่ออิฐฉาบปูนนะครับ เป็นแบบเรียบง่ายสไตล์ ที่ดูแปลกตาจากพระที่นั่ง
อื่นๆใช่ไหมครับ
ตำหนักต่างใช่ครับผม สังเกตได้จากพื้นนะครับ หรือว่าทางการตกแต่งด้านใน หรือว่าปัจจุบันเนี่ยใช้เป็นศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้า
พระที่นั่งอุดมวนาภรณ์ เป็นพระตำหนักที่อยู่ทางทิศตะวันออกของพระที่นั่งไวกูณเทพยสถาน ในบริเวณที่เข้าใจกันว่าเดิมมีอาคารซึ่งเรียกกันว่าตึกคลัง ส่วนพระที่นั่งองค์นี้ น่าจะสร้างขึ้นในระยะหลัง จึงมีลักษณะแตกต่างไปจากพระที่นั่งองค์อื่นๆ คือเป็นอาคารสูงสองชั้นที่เรียบง่าย หลังคาลาดชันน้อยกว่า ไม่มีการตกแต่งด้วยจิตรกรรมเขียนสีปูนแห้งตามเพดานและฝาผนัง แต่ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีขาว เน้นบริเวณประตูทางเข้าและบันไดขนาดใหญ่
จังพี่อยากรู้มากเลยพี่เป็นที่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 เดียวที่พี่ไม่ค่อยมีข้อมูลกับที่นี่ แล้วที่นี่มันคือที่ไหนเนี่ย
เอา เอางี้ดีกว่าพี่ผมมีเพื่อนที่รู้ข้อมูลอ่าพระที่นั่ง
เอ้ามีเพื่อนอีกแล้วเหรอ
องค์นี้ครับชื่อว่าเป้ครับเราไปถามเป้กันเลยดีกว่า
มีเพื่อนอีกแล้วเหรอ อ๋ออากาเป้ซาลาเปานี่เองครับ
จัดไป เป้สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป้
สวัสดีครับ
เออพอดีพี่การเนี่ยอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับพระที่นั่งองค์เนี้ยครับ
ใช่
ที่นี่คือพระที่นั่งเอ่อไวยกุล เทพยสถานนะครับ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของ เอ่อพระที่นั่ง พิมานจักรีนะครับ
พระที่นั่งไวกูณเทพยสถาน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของพระที่นั่งพิมานจักรี อาคารมีลักษณะแบบโรมันเนสก์ เดิมเป็นพระที่นั่งสูงสองชั้น และ ได้มีการต่อเติมชั้นสามขึ้นภายหลังเพื่อจัดเป็นห้องพระบรรทม สำหรับพระที่นั่งไวกูณเทพยสถานแห่งนี้ เคยเป็นที่ตั้ง สถานีวิทยุกระจายเสียง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งตรงกับวันพระราชพิธีฉัตรมงคลในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้ยังมีจิตรกรรมบนฝ้าเพดานและเชิงฝ้าเพดานที่ห้องทรงพระอักษร ห้องพระสมุด ห้องพระภูผาเช่นกัน
โอเคครับพี่
ครับผม
นี่คือพระตำหนักฝั่งตะวันออกก็ต้องมีฝั่ง
ตะวันตก
ไปดูกันเลยดีกว่าครับพระตำหนักฝั่งตะวันตกครับผม
เอาละครับมาถึงฝั่ง พระราชวังตะวันตกอ่าตะวันตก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 
ตะวันตกพี่ตะวันตกอย่าลืมอย่าลืม เราจะมาให้สาวคนนี้เป็นคนที่แนะนำตะวันตกกันดีกว่าครับผม
อ่า
ค่ะนี่ก็คือพระที่นั่งศรีสุทธิวาสนะคะ ซึ่งชื่อเดิมของพระที่นั่งศรีสุทธิวาสนะคะ ก็คือพระที่นั่งรัศมีพิราช
ครับ
ซึ่งมาจากชื่อของพระนางเธอรัศมี ราวัณนะคะ เป็นหนึ่งในห้าพระมเหสีในรหกนั่นเอง
พระที่นั่งศรีสุทธนิวาส เดิมมีนามว่าพระที่นั่งรัศมีพิลาส ตามพระนามของพระนางเธอรัศมีลาวัณพระชายา อยู่ทางทิศตะวันตกของพระที่นั่งพิมานจักรี เป็นพระที่นั่งสูงสองชั้นก่ออิฐฉาบปูน มีโดมขนาดเล็ก ลักษณะอาคารเป็นแบบอิงลิชโกธิก มีทางเชื่อมต่อกับพระที่นั่งพิมานจักรีในระดับชั้นที่สอง มีจิตรกรรมลักษณะแบบอาร์ตนูโวเป็นลายดอกไม้ที่ห้องสำคัญเนี่ยเป็นภาพชายหญิง ซึ่งแกะสลักเป็นภาพเขียนสีแบบตะวันตก
ครับผมแล้วก็ถึงตอนสุดท้ายของวันแล้วนะครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่ได้ติดตามดูเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย